เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน วันนี้พวกเราเป็นนักเรียนจากโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุราษฎร์ธานี วันนี้พวกเรามานำเสนอการเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการลดระดับกลูโคสจากสารสกัดหยาบกระถินไทยและสารสกัดหยาบเบบี้แครอท
ที่มาและความสำคัญ ปัจจุบันจำนวนผู้ป่วยโรคเบาหวานเพิ่มขึ้นเนื่องจากวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป โดยโรคเบาหวานเป็นโรคเรื้อรังที่เกิดจากความผิดปกติของเมตาบอลิซึม ส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูง และก่อให้เกิดภาวะแทรกซ้อน สาเหตุหนึ่งมาจากสารอนุมูลอิสระที่กระตุ้นการอักเสบและเพิ่มความเสี่ยงโรคหลอดเลือด การรักษาโรคเบาหวานต้องใช้เวลานานและมีค่าใช้จ่ายสูง โดยยาแผนปัจจุบันอาจมีผลข้างเคียง ทำให้สมุนไพรได้รับความสนใจมากขึ้น เนื่องจากมีราคาถูกและผลข้างเคียงน้อย งานวิจัยพบว่าสารประกอบฟีนอลิกและฟลาโวนอยด์ในเบบี้แครอทมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระและลดระดับกลูโคส อย่างไรก็ตามเบบี้แครอทมีราคาสูง จึงทำให้เกิดแนวคิดที่จะศึกษาพืชท้องถิ่นอย่างกระถินไทย ซึ่งพบว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูง โดยเฉพาะในยอดและใบอ่อน ซึ่งอาจมีศักยภาพในการลดระดับกลูโคส โดยทางผู้วิจัยจึงมีแนวคิดที่จะนำกระถินไทยมาศึกษาประสิทธิภาพเปรียบเทียบกับเบบี้แครอท
วัตถุประสงค์นะครับ 1. เพื่อศึกษาประสิทธิภาพการลดระดับน้ำตาลในเลือดของสารสกัดหยาบจากกระถินไทยครับ 2. เพื่อศึกษาประสิทธิภาพการลดระดับน้ำตาลในเลือดของสารสกัดหยาบจากเบบี้แครอทครับ 3. เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพการลดระดับน้ำตาลกลูโคสของสารสกัดหยาบจากกระถินไทยกับเบบี้แครอทครับ
การเตรียมสารสกัดหยาบจากกระถินไทยและเบบี้แครอท ล้างใบของกระถินไทยให้สะอาดด้วยน้ำ ตากแดด หั่นรากแครอทลูกเล็กเป็นแว่นแล้วนำไปอบแห้งในตู้อบที่อุณหภูมิ 55 องศา บดและหั่นเบบี้แครอทให้ละเอียดด้วยเครื่องปั่นและชั่งน้ำหนักหลังจากบดแล้ว จากนั้นแช่เอทานอล 95% ไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา 7 วัน นำสารสกัดที่ได้ไปอบแห้งต่อจนกระทั่งได้สารสกัดขั้นสุดท้าย นำสารสกัดที่ได้ไปอบแห้งต่อจนกระทั่งได้สารสกัดขั้นสุดท้าย กรองสารสกัดและระเหยโดยใช้วอเตอร์บาธ ชั่งสารสกัดที่ได้และคำนวณ percentage yield
ขั้นตอนการเตรียมสารละลายครับ สารละลายกลูโคส 10 20 30 และ 40 มิลลิโมลาร์ 1. เตรียมสารละลายกลูโคสในความเข้มข้น 10 20 30 และ 40 มิลลิโมลาร์ 100 มิลลิลิตรต่อชนิดครับ โดยการชั่งน้ำหนักกลูโคสอย่างแม่นยำและละลายในน้ำกลั่นครับ 2. ผสมผงกระถินไทยและผงเบบี้แครอท 250 กรัม กับเอทานอล 2,500 มิลลิลิตร ทิ้งไว้ให้หมักเป็นเวลา 7 วันครับ 3. กรองกากของแข็งออกและระเหยเอทานอลโดยใช้ water bath ครับ
สารละลายเคอร์ซิตินของกระถินไทยและเบบี้แครอทที่ความเข้มข้น 30 มิลลิโมลาร์หรือ 100 มิลลิลิตร เตรียมโดยการละลายสารสกัดเคอร์ซิตินจากเบบี้แครอทและกระถินไทย 0.89 กรัม และเบบี้แครอทในเอทานอล
การประเมินประสิทธิภาพการลดกลูโคสโดยใช้สารละลายควอเซตินจากกระถินไทย และจากเบบี้แครอท 1. เตรียมสารละลายกลูโคสปริมาตรมาตรฐาน 10 มิลลิลิตร ที่ความเข้มข้น 10 20 30 และ 40 มิลลิโมลาร์ในหลอดทดลองแยกกัน 2. จุ่มแบบทดสอบปัสสาวะลงในสารละลายกลูโคสแต่ละชนิด และบันทึกผลโดยใช้เครื่องสแกน 3. ปิเปตสารละลายควอเซตินจากกระถินไทยและเบบี้แครอท 100 ไมโครลิตร 30 มิลลิโมลาร์ลงในหลอดทดลองแต่ละหลอด 4. จุ่มแบบทดสอบปัสสาวะอีกครั้ง และบันทึกผลโดยใช้เครื่องสแกนครับ
ผลการทดลองตอนที่ 1 ผลการทดสอบประสิทธิภาพในการลดระดับปริมาณกลูโคสจากสารละลายเควอซิทินกระถินไทย 1. ความเข้มข้นกลูโคสเริ่มต้น standard ไม่มีกลูโคส 2. ความเข้มข้นกลูโคส 10 มิลลิโมลาร์หยดสารละลายเควอซิทินกระถินไทยลงไป 3. ความเข้มข้นกลูโคส 20 มิลลิโมลาร์หยดสารละลายเควอซิทินกระถินไทยลงไปครับ
ตอนที่ 2 ผลการทดสอบประสิทธิภาพในการลดปริมาณกลูโคสจากสารละลายควอเซตินจากเบบี้แครอท จากตารางที่ 2 กระดาษ urine strip test ถ้าพบกลูโคสกระดาษจะเปลี่ยนสีจากสีเหลืองเป็นสีเขียว และเมื่อหยดสารละลายควอเซตินเบบี้แครอทลงบนกระดาษ urine strip test พบว่าสารละลายควอเซตินเบบี้แครอทสามารถลดระดับน้ำตาลกลูโคสได้ เพราะมีสีของกระดาษอ่อนกว่าสี standard กลูโคส
ผลการเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการลดปริมาณกลูโคสจากสารละลายควอซิทินกระถินไทยและสารละลายควอซิทินเบบี้แครอท จากตารางที่ 3 กระดาษ urine strip test ถ้าพบกลูโคสกระดาษจะเปลี่ยนสีจากสีเหลืองเป็นสีเขียว และเมื่อหยดสารละลายควอซิทินกระถินไทย และสารละลายควอซิทินเบบี้แครอทลงบนกระดาษ urine strip test พบว่าสารละลายควอซิทินกระถินไทยสามารถลดระดับกลูโคสได้ดีกว่าสารละลายควอซิทินเบบี้แครอท ทราบได้จากสีของกระดาษที่เปลี่ยนไป สีของ urine strip test ที่หยดด้วยสารละลายควอซิทินกระถินไทยมีสีอ่อนกว่าสารละลายควอซิทินเบบี้แครอท ซึ่งแปลว่าสารละลายควอซิทินกระถินไทยสามารถลดระดับกลูโคสได้ดีกว่าสารละลายควอซิทินเบบี้แครอทตามที่สมมติฐานตั้งไว้ค่ะ
อภิปรายผลการทดลอง จากการทดลองการเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการลดระดับกลูโคสจากสารสกัดหยาบจากกระถินไทย และสารสกัดหยาบจากเบบี้แครอทพบว่าสารสกัดหยาบจากกระถินไทย สามารถลดระดับน้ำตาลกลูโคสในเลือดได้จริง และมีประสิทธิภาพการลดกลูโคสได้ดีกว่าสารสกัดหยาบจากเบบี้แครอท สำหรับวันนี้ ทางคณะผู้วิจัยขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ